ในหลวงรัชกาลที่5หรือร.5เนี่ยก็คือพระปิยมหาราชที่คนตั้งชื่อให้ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็ นึกว่าลูกที่เกิดวันนี้เนี่ยคงเป็นชื่อมงคลแหละก็เลยตั้งชื่อว่าปิยะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ที่ตั้งชื่อพวกเราเนี่ยนะ แล้วนิสัยของลูกเนี่ยจะเป็นไปตามชื่ออาตมาสังเกตมาหลายคนแล้วก็ต้องตั้งชื่อเดิมจริงๆนะไม่ใช่มาตั้งเอาใหม่ หลายคนพ่อแม่ตั้งให้เนี่ยไม่พอใจก็มาตั้งเอาใหม่นะ อย่างโยมบุญพอเนี่ยพ่อแม่ตั้งให้ใช่ไหมไม่ได้มาตั้งเองนะ นั่นแหละ หลายคนบอกว่าชื่อเชยไม่เอาเปลี่ยนดีกว่าอะไรเงี้ยนะ คือชื่อที่พ่อแม่ตั้งพูดมาแล้วขนลุกนะ เป็นการที่เรียกว่าบางทีมีนิมิตนะพ่อแม่เนี่ยมีนิมิตในการตั้งชื่อ แล้วลูกเนี่ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ย คนโบราณท่านจะมีวันตกฟากมีวันมีเวลามีอะไรท่านดูแล้วล่ะ แล้วก็ตั้งชื่อให้เพราะฉะนั้น ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เนี่ยเป็นชื่อที่เป็นมงคล แล้วก็จะสอดคล้องกับนิสัยของลูกนะ เพราะฉะนั้นท่านมหาปิยะเนี่ยก็ <coughs> ถือว่าเกิดขึ้นมาในวันที่ 23 ตุลา ในปีนั้นเป็นปีวันนั้นเป็นวันอาทิตย์นะ แต่วันนี้เป็นวันเสาร์เกือบตรง นะแต่บางปีก็จะตรงนะ แล้วก็ <coughs> ถือเอาวันนี้เป็นวันสำคัญในวันนี้ที่พวกเรามาปรารภ เกิดมาก็ได้ 44 ฝนแล้วนะ 44 ขวบ ก็ไม่มากไม่น้อยนะแต่ว่ามากก็มากแต่ว่าน้อยก็น้อยก็กำลังพอดีนะอยู่ในวัยทำงานทำการวัยที่จะต้องใช้สติกำลัง ทั้งกำลังความคิดกำลังสติปัญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ มาเป็นหัวหน้าสงฆ์มาเป็นเจ้าอาวาสมาสร้างวัดโปรดเกตเนี่ย ซึ่งแต่ก่อนก็เป็นพระหนุ่มพระน้อยก็มาอยู่วัดป่าสันติธรรมที่เวอร์จิเนีย มาอยู่วัดป่าธรรมรัตน์ที่พิตสเบิร์กแล้วก็มาขยายมาสร้างวัดที่ นิวยอร์กแกรนด์ไอแลนด์น้ำตกไนแองการานี้เป็นวัด ในสายวัดโปรดเกตเชษฐารามเมืองไทย เอามาสร้างใหม่ที่อเมริกาเรียกว่าวัดโปรดเกตเชษฐารามอเมริกา ก็เรียกว่าเป็นผู้มาบุกเบิกเป็นผู้มาวางรากฐานมาเป็นผู้นำพานะ ชุมชน ที่นี่ซึ่งต่อไปวัดนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมใจเป็นที่อยู่ที่ ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยเจริญ สติกรรมฐานเจริญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ในเรื่องของ meditation ซึ่งชาวอเมริกันหรือชาวตะวันตก เขาต้องการและแสวงหา เพราะฉะนั้น พระสงฆ์เราที่มาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ก็ต้อง เป็นหลักให้กับญาติโยม เป็นหลักให้กับคนอเมริกันหรือคนที่ต้องการที่จะรู้ ที่จะให้เขามีความสุขหรือปลดความทุกข์ออกไปให้ได้ อันนี้เป็นหน้าที่ของพระธรรมทูต เพราะในวันนี้เรามาปรารภ ทำบุญวันเกิดนะ ก็ถือว่าเป็นการต่ออายุนะ ทำบุญวันเกิดคือการต่ออายุนะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเป็นพระเป็นเจ้าไปทำบุญวันเกิดอยู่หรือนะ ซึ่งหลวงตาชีเราเนี่ย ท่านพูดว่า วันเกิดนี้เป็นการทำความดีนะเป็นการทำบุญ ไม่ใช่ว่าไปเฉลิมฉลองไปตัดเค้กไป ยกแก้วกันอย่างนั้นก็ไม่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเขาญาติโยมก็ทำกันแต่ว่าพระท่านทำนี่ก็คือเริ่มต้นด้วยการ ทำความดีเนี่ยปรารภ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็คือทำบุญอุทิศให้เรียกว่าทักษิณานุปทาน การเพิ่มให้ซึ่งความดีบุญกุศลก็คือเพิ่มให้ตัวเองนั่นแหละเป็นการต่ออายุของตัวเอง นะเพราะฉะนั้นการทำอะไรถ้าเริ่มต้นดีทำด้วยความดี มันก็เป็นบุญเป็นกุศลที่ต่อออกไปเพราะฉะนั้นก็ จะเป็นที่นิยมกันว่าทำทักษิณานุปทานการ เพิ่มให้ซึ่งความดีคือบุญกุศล นะทักษิณานุปทานแปลว่าการทำบุญอุทิศให้ ผู้มีพระคุณไม่ว่าจะเป็น พ่อเป็นแม่นะถ้าพ่อแม่ยังอยู่ก็ทำบูชาคุณปู่ย่าตายายไปผู้ที่ล่วงลับ แล้วก็อุปัชฌาย์อาจารย์ผู้ที่ให้กำเนิดในทางธรรม ก็จะเอารูปท่านมาบังสุกุลให้บังสุกุลหา รำลึกถึงอันนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ ควรยึดถือเอาไว้ให้เป็นแบบอย่างสืบต่อไปเพราะฉะนั้นก็ ทุกๆปีต่อไปก็คงจะได้ ปรารภนะวันเกิดแต่บังเอิญว่าปีนี้ก็เป็นการทอดกฐินในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันทำบุญอุทิศให้ กับผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณต่ออายุ ให้กับเจ้าของวันเกิดคือเจ้าอาวาสท่านพระมหาปิยะอุตตมปัญโญเปรียญธรรม9ประโยค พระธรรมทูตสายต่างประเทศได้มาทำหน้าที่เป็นเจ้าวาด ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าสงฆ์ทำหน้าที่สนองงานคณะสงฆ์อยู่ในกองงานเลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ก็เรียกว่าทำงานทุกส่วนด้วยความเสียสละอดทนเพราะฉะนั้น ก็พรในวันเกิดที่คณะสงฆ์จะให้วันนี้ก็ไม่มีอะไร นอกจากอายุคือความต่อเนื่องสืบต่อของ ชีวิตนะวรรณะคือความ ผ่องใส ปราศจากโรคภัยนะ สุขะก็มีความสุขกายสุขใจพละมีกำลังกายกำลังใจต่อสู้อุปสรรค และให้มีความ สะอาดสว่างสงบอยู่ในจิตใจ เจริญอยู่ภายใต้ร่มโพธิ์ทองของพระพุทธศาสนา ตลอดนานเท่านานเทอญ
สาธุ
ต่อไปก็กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลต่อไปนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
เท
วิ
วัจจันตุสัมภโร